เซวารีบ
เอาเรื่องงานก่อนเซว
ถามอยู่
เดี๋ยวก่อน
า
ค่ะ
ขอสวดมนต์ก่อนเจอหน้าพี่ตีเนี่ย
ไม่เป็นไรเรามีพระเหมือนกันเอาวันนี้มาเซวารีบอร์นเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ก็แสดงความยินดีกับเซวาด้วยนะ
อ่า
มีการ reborn มีการ reborn แบรนด์ rebranding
ครั้งนี้ก็ยังเป็น อื ม
เป็นไงในตัวในส่วนของเรามาร่วมงานเพราะเราอยู่มาตั้งแต่
สวยงาม ผมดำ
ใช่ก็ต้องบอกว่าเป็นการ reborn ที่ยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เรียกได้ว่าให้เป็นการกลับมาที่เข้าใจผู้หญิงมากขึ้นแต่แน่นอนแหละว่าคุณภาพ
อืม
ก็ดีมากๆแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นอีกในปีหน้าก็ต้องรอติดตาม
ใน part ของเราที่เราเป็น
ที่ใน part ของหนิงเองเนี่ยจะเป็นปีหน้าที่จะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็จะกลับมาแบบอย่างนี้อีกก็ฝากแต่ว่าวันนี้ก็ฝากตัวใหม่ตัวนี้ก่อนนะคะเป็นการสื่อสารกับผู้หญิงที่ดีที่สุดแล้วล่ะเซวา
อันนี้ก็
ในส่วนของเราเราวางแผนยังไงบ้าง
อันนี้คือพี่หนิงก็ยังอยู่กับเซวาเหมือนเดิม
ใน part ส่วนของหนิงยังอยู่ค่ะเพราะจริงๆต้องบอกว่าในส่วนของหนิงเองเนี่ย
เออ
เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่แยกออกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
ของเราจะมีคอนเซ็ปต์ยังไงบ้างเอาคร่าวๆที่จะได้เห็นการ reborn
ในส่วนของพี่หนิง
ในส่วนของหนิงเหรอคะ
ใช่
ใช่ผมดำ
ก็ต้องพูดว่า หน้าเด็กลงยังไงปีหน้าก็ต้องดูว่ามันจะเด็กลงกว่านั้นมันก็จะไปตอบโจทย์ในของปีหน้าแต่ก่อนที่จะไปปีหน้าเนี่ยมันจะต้องดูแลพื้นฐานที่ดีก่อนตั้งแต่ตัวสีแดงสีขาวแล้วเดี๋ยวค่อยไปตอบโจทย์อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นการพัฒนานวัตกรรมไปเรื่อยๆ
อ่า
เลิศ
ติดตามครอบครัวเซวา
ปีนี้ 25ปีหน้า5ขวบอย่างนี้เหรอแม่หนิง
ปีสมองปะคะ <laughs> สมองหนิงใช่ปะ
ติดตามครอบครัวเซวา
ติดตามเซวา
ค่ะก็ฝากเซวาไว้นะคะอย่างที่บอกว่า9ปีแล้วแล้วก็อยู่กันมายาวนานก็ เรียกได้ว่า เป็นแบรนด์ที่มากับนวัตกรรมแล้วก็ดูแลผู้หญิงมานานแล้วหนิงบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน
เรื่องแรก
เรื่องมิจฉาชีพก่อน
อ่ะ
ตื่นเต้นเลยไง
เรื่อง
มิจฉาชีพ
ไม่ได้ไล่ไง
มิจฉาชีพ เราไล่ระดับอารมณ์ เตรียมมาแล้ว
<laughs> ทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้หนิงเชื่อว่านักข่าวดูไลฟ์อยู่หนิงกลัวพี่ตีมากเลยอะ
หมายแรงมากค่ะตรงนี้ทุกคนมีคำถามของตัวเอง
อ่ะ
เริ่มจากมิจฉาชีพ iPhone ก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
มิจฉาชีพแม่ โดนไปโดนยังไงมา
เดี๋ยวนะ เริ่มแรกเดิมทีอะน้องนุ่นนบลักษ์เป็นคน โทรไปตามมะตูม
ค่ะ
แล้วก็บอกให้มะตูมอ่ะโทรมาบอกหนิงว่าให้ช่วยแบบอ่านข้อความหน่อยเพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่านข้อความ
อืม
แล้วก็บอกว่ามีชื่อหนิงไปถูกแอบอ้างในการขายของ
อืม
นั่นแหละมันเริ่มมาจากตรงนั้น
พี่หนิงมองกลางครับ
แล้วก็ เราก็ไปคุยหนิงก็พาผู้เสียหายที่เขามีโดนแอบอ้างว่าเป็นเราอะไปลงบันทึกประจำวันว่าหนิงไม่ได้เกี่ยวข้องแล้ววันที่ไปลงบันทึกประจำวันก็เหมือนกับเจอผู้เสียหายคนอื่นๆ
อืม
ค่ะ
อีกรวมตัวกันเยอะมากขึ้น
ค่ะ อืมตอนนี้ทาง
ค่ะ แล้วสุดท้ายมันกลายเป็นว่าตัวหนิงเองอะ
คน
ใบสั่งเกี่ยวอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะว่าเหตุการณ์วันที่อยู่ที่สถานีตำรวจอ่ะ คือทางเจ้าหน้าที่เองหรือผู้เสียหายท่านอื่นหนิงเองที่อยู่ก็รู้ว่าหนิงติดต่อน้องเขาได้
ค่ะ
หนิงแล้วระหว่างที่หนิงกำลังแจ้งความอยู่หนิงก็โทรไปบอกน้องเขาว่าถ้าไม่เคลียร์เนี่ยตอนนี้หนิงลงบันทึกประจำวันแล้วหนิงแจ้งความแล้วนะ
อืม
เขาอ่ะได้ไลฟ์สวนกับหนิงทันที
อืม
ว่ามี ของพร้อมส่งณเวลานี้
อืม อืม
หนิงก็เลยโทรไปว่าถ้าของพร้อมส่งตอนนี้เนี่ยให้เอาของมาที่สน.ทองหล่อเลยหนิงไปกับทนายมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่งอยู่มีผู้เสียหายคือเอาว่าพยานเยอะมากหนิงก็เลยบอกว่าให้เอาของมาส่งตอนนี้เลยหนิงจะรอก็คือแต่สุดท้ายหนิงก็รอไม่ไหวหนิงก็กลับไปก่อนแต่เขามาแต่มาพร้อมกับ
อืม
iPhone อีกทั้งหมด3เครื่องมากับคนขายโทรศัพท์มือถือร้านหนึ่งแสดงว่าถ้าสมมติว่าหนิงรับ3เครื่องนี้เอาไว้หนิงก็จ่ายตรงกับร้านนั้นเลยถูกปะคะก็แสดงว่าเขาไม่มีเครื่อง
อืม อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าเขาเอาหนิงไปโพสต์แขวนว่าหนิงอ่ะ ไปสั่งซื้อ iPhone แล้วไม่จ่ายสตางค์
อืม
เรื่องมันที่มาที่ไปมันอยู่
อ๋อ
จริงๆเรารู้จักกับเขาไหมเพราะว่าเขาก็มาอยู่ในแวดวง
แบบนี้
อยู่ในกลุ่มในก๊วนในงานปาร์ตีอะไร
ไฮโซแวดวงเซเลบ
คือใช้คำว่ารู้จักไหมหนิงต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าเราเป็นดาราอย่างเรามางานอย่างเงี้ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าใครมาขอเราถ่ายรูปแต่เราก็จะเห็นมาอยู่ในก๊วนเพื่อนๆ
งี้ อืมๆ
คือมารู้ว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนแล้วมาความเป็นเราเราเห็นเป็นเพื่อนของเพื่อนเราก็ไม่ได้ถามเพื่อนว่าอะไรยังไงเขา
ค่ะ อืมๆ
friendly กับเราเราก็ friendly กับเขา just แค่นั้นเองคือความสัมพันธ์แต่ถามว่าเมื่อปลายปีที่แล้วก่อนหน้าเนี่ยก็มีญาติหนิงเอง
ค่ะ
ก็โดนไปเหมือนกันกับน้องคนนี้เหมือนกันแต่ว่าหนิงก็ได้โทรไปเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นความผิดพลาดอะไรบางอย่างเขาก็เคลียร์ให้เลยทันทีณปีที่แล้วแต่ก็ไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะใหญ่โตขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ อืมๆ
หลังจากที่เราไปสน.ทองหล่อแล้วตอนนี้เรื่องมันดำเนินการไปถึงขั้นไหน
เรื่องดำเนินการไปถึงตอนนี้ไปบก.ปอท.ผู้เสียหายทั้งหมดเพราะว่ามันมีตั๋วของคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์อีก
ค่ะ อืม
อ่าใช่ใช่
แล้วก็กลายเป็นว่าพอทุกคนรวมตัวกันไปแจ้งความก็กลายเป็นว่ามาเขียนแขวนโพสต์หาว่าหนิงอ่ะ มาทำลายชื่อเสียงเขา
อืมค่ะ ทำลายธุรกิจเขา
ถ้า ทำลายธุรกิจเขาซึ่งในคำสัมภาษณ์ของหนิงวันนั้นถ้าไปย้อนดูดีๆหนิงว่าหนิงตอบสัมภาษณ์อย่าง safe ที่สุด แล้วก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าไม่จริงสิ่งเหล่านี้ไม่จริงอ่ะเขาจะมากราบขอโทษหนิงแต่ถ้าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องจริงหนิงต้องไปกราบขอโทษพ่อเขา ก็คือเขียนไป
อืม
วันหนึ่งเขียนอย่างนี้อีกวันหนึ่งก็อีกแบบนึงหนิงก็เลยงงๆว่ายังไงแต่ถามว่าตอนนี้ผู้เสียหายทั้งหมดก็คือรวมอยู่ในกลุ่มไลน์เขาก็พยายามที่ จะช่วยเหลือกันหนิงทำหน้าที่ได้แค่บอกว่าหนิงไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืม
และก็ เป็นกระบอกเสียงบางอย่างเพราะว่าจริงๆเรื่องเนี้ย ต้องใช้คำว่าเดิมทีอ่ะจะไม่ยุ่งเลยก็ได้
ค่ะ
แต่มันมีคำพูดของผู้เสียหายว่าอะไรหน่อยหรอ
อืม
คือมองสองมุมนะถ้าจะมองมุมบวกเราอาจจะพูดได้เลยว่าอ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา
อ่าใช่
คุณไปซื้อของเอง แต่อีกมุมหนึ่งเรามองว่าเมื่อเอาชื่อเราไปแอบอ้างเราก็ต้อง declare ตัวเราให้ชัดเจนว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
จริงๆคุณหนิงได้คุยกับเพื่อนๆเราไหมเพราะว่าเขาก็มีรูปคู่กับดาราคนอื่นเพื่อไปยืนยัน
คือพอมันมีเรื่องขึ้นมาเนี่ยหนิงเองเป็นคนที่ พูดกับน้องเพราะว่าให้ลบรูปทุกรูป
อืม
ออกซะตอนแรกก็มีความดื้อว่าไม่ลบแต่ตอนหลังเนี่ยหนิงว่าหลายๆคนก็โทรไป
ค่ะ
เขาก็ลบออก
อืม แต่ในโปรไฟล์เขายืนยันว่าเขาฐานะดีบ้านรวยมี back ได้นู่นนี่นั่นตรงนี้เรา
อืม
เรายังไง
ในส่วนตรงนั้นหนิงขออนุญาตว่าหนิงขออนุญาตไม่ออกความคิดเห็นในส่วน background เขาดีกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นข่าวหนิงเชื่อว่าคนอ่านข่าวทุกคนเดี๋ยวนี้คิดวิเคราะห์แยกแยะได้ถูกว่าฉะนั้นคือบางครั้งการซื้อของหรือว่าอะไรก็อย่าคิดแค่ว่าเอาชื่อเราไปอ้าง
อืม
แล้วมันใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆสุดท้ายแล้วอ่ะความเป็นดาราหรือนักแสดงมันจะ รับแทนทุกอย่าง
อืม
มันก็ไม่ใช่หนิงทำได้ดีที่สุดแค่นี้
ก็จริงๆรู้ไหมทำไมเขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มเราได้เพราะว่ารูปคู่กับพี่ชายอันนั้นทวีปนู่นนี่นั่นถามพี่ชายไหม
ถามชายไหมหรอจริงๆก็เป็นเพื่อนของเพื่อนกันต่อคือมันเขาทุกคนคง feel เดียวกัน
อืม
อย่างสมมุติว่าหนิงเห็นว่าเข้ามากับคนนี้คนนี้ก็เห็นว่ามากับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเ
อืม
ก็แบบ
ป็นแบบทอดๆแล้วส่วนใหญ่เวลามามันจะเป็นงานแบบงาน open อย่างเงี้ย
ค่ะ
งาน open หรืองานวันเกิด
อืม
ที่เพื่อนเราไม่ได้มีเพื่อนกลุ่มเดียวมันเพื่อนหลายกลุ่มแล้ววันเกิดบางคนเขาจัด ทีเดียวแล้วก็เชิญเพื่อนหลายๆกลุ่มทุกคนก็จะต่างมีความเกรงใจว่าคิดว่าเพื่อนของคนนั้นเพื่อนของคนนี้อะไรแบบเนี้ย
ท้ายที่สุดเราอยากเอาเรื่องถึงที่สุดแค่ไหน
สำหรับตัวหนิงเองหนิงจบแล้วหนิงได้ชี้แจงส่วนหนิงจบแล้วสิ่งที่หนิงทำได้คือหนิงแค่
ค่ะ
take care ความรู้สึกของผู้เสียหายบางคนที่เขายังรู้สึกว่าคือมีอยู่คนหนึ่งอะที่หนิงที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายัง take care ความรู้สึกพวกเขาแล้วมีอะไรพอจะช่วยได้คือ มีน้องที่ อยู่เป็นแบบยังเป็นอยู่มหาลัยอะแล้วเขาเสียเงินไปอะแล้วเขาเครียดจนถึงขั้นเขาแบบอยากฆ่าตัวตายอะคือบางทีเรื่องอย่างเงี้ยมันไม่เกิดขึ้นกับใครอะเราไม่รู้หรอกว่า
อาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขา
มันทรมานขนาดไหนแล้วเขาบอกว่าการที่เขาต้องไปตามแล้วนัดว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ แล้วไม่ได้เรื่องหรือบางคนบอกขอเงินคืนขอเงินคืนต้อง เซ็นเอกสาร แล้วทำไมขอเงินคืนต้องเซ็นเอกสารล่ะอะไรเงี้ยแล้วพอไม่ยอมเซ็นก็จะกลายเป็นว่าจะเอาเงินหรือจะเอาเครื่องคุณเองนั่นแหละไม่จบคือทุกคนก็จะปั่นป่วนกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปเอาเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เราออกมาโพสต์แล้วว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนู่นนี่นั่น
ค่ะ อา
ค่ะ
อาหารเสริมอาหารเสริม
อาหารเสริม
ตัวอาหารเสริมใช่ไหมคะก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มีตัวหนิงเองเข้าไปเกี่ยวข้องสิ่งหน้าที่ของความเป็นดาราที่หนิงทำได้คือ ชี้แจงว่าเราไม่เกี่ยวข้องอะไรและหนิงเองก็ไปแจ้งความเอาไว้ทุกอย่างแล้วเช่นเดียวกันเหมือนกันและณวันนี้เนี่ยเมื่อเรื่องเนี่ยมันยังไม่ได้รับการแก้ไขใดๆหนิงเองหนิงมีการยกเลิกการทำงานในส่วนของหนิงเลยทันที
ชัดเจนคือปีไหน
อะไรนะ
ชัดเจนคือเรายกตั้งแต่ปีไหน
ตั้งแต่ปี วันที่10 ตุลาปีที่แล้ว
เพราะว่ามันมีข่าวมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
แต่ว่าเรื่องทำไมถึงเพิ่งมาเกิดเมื่อ
อืม
อันนี้ตัวหนิงเองหนิงไม่ทราบเลยว่าอย่างไรว่ามาเกิดเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวเลขจดแจ้งหรืออะไรใดๆก็คือคนละตัวกัน
ไม่
อ๋อ
อันนี้เท่าที่หนิงเข้าไปคุยกับทางบริษัทนะคะแล้วจนวันนี้สิ่งที่หนิงรับผิดชอบได้ ดีที่สุดคือหนิงก็จะไม่เกี่ยวข้องอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่หรือว่าตัวเก่า
เออพี่หนิงนะวันนั้นที่เรารับมาตอนนั้นคือเราเช็คหมดแล้วเขาก็มีเอกสารอะไรให้เราดูหมดเลยใช่ไหมคะ
ทั้งหมดทุกอย่างแล้วค่ะทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
เออ พอเป็นเรื่องความรู้สึกแรกตอนนั้นพี่หนิงตกใจแค่ไหน
สิ่งที่หนิงอะเสียใจมากที่สุดเพราะหนิงเองเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจเหมือนกัน
อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่เราอะส่งต่อให้กับคนที่เป็นผู้บริโภค ถ้าเขาเสียหายอะแล้วเราคิดในทางกลับกันว่าถ้าคนในครอบครัวเราอะเสียหายเหมือนกันเราจะรู้สึกยังไงอันนี้คือสิ่งที่หนิง concern มากๆแล้วถ้าคนที่รู้จักหนิงดี จะรู้เลยว่าหนิงมักจะ แคร์กับคนที่เขาดีกับหนิงอะ
ค่ะอืม
พี่รู้สึกไงว่าพอคนยังเข้าใจผิดว่าเป็นของเราแล้วเราเป็นคนทำแล้วรูปเรามันหลา
มากกว่า ห นิงทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากแค่
อืม
ปลอบใจตัวเองว่า อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นกับหนิงเนาะปีนี้อะไรเงี้ยเหม
อืมื
อนเหตุการณ์ หนึ่งจบไป เหตุการณ์ใหม่ก็เข้ามาแล้วมันเหมือนแบบ สุดท้ายมันก็ทำได้แค่ว่าสติใจเย็นแก้ปัญหาทุกปัญหาถ้าออกที่ดีหรืออะไร
เราอยากจะบอกเลยผู้ที่เขายังเข้าใจผิดว่าเราถือแบรนด์นี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วจนวันที่อย.ออกมา
ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนที่เข้าใจแต่ว่าในส่วนของคนที่ยังไม่เข้าใจอ่ะหนิงว่าหนิงอยากให้เวลาอ่านข่าวอะค่ะคืออ่านให้ละเอียดอะนิดนึงแล้วก็ วอนทุกท่านว่าอย่าพาดหัวให้ใครเข้าใจผิดเลยอันนี้จริงๆเพราะบางครั้งอะมันเป็นแค่พาดหัวแต่ว่าในเนื้อข่าวอะมัน detail หลายๆอย่างอะหนิงเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้บางทีมันก็ต้อง เรียกแบบ
Engage
engage กันน่ะแต่ว่าพออ่านใน detail แล้วอะค่ะมันคนละเรื่องเลยอะไรเงี้ยขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้าใจแต่หนิงเชื่อว่าคนที่ไม่เข้าใจเวลาเท่านั้นเพราะหนิงเจอเรื่องราวในชีวิตเยอะมากๆหลายๆเรื่องก็คือเวลาเท่านั้นที่มันจะบอกว่าอะไรอะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่
อืม
เรากลับมาที่เลียบทางด่วนต่อค่ะบ้านท้ายซอย
บ้านท้ายซอยเป็นไงบ้างครับพี่
บรรยากาศเป็นไงบ้างที่วันนั้นเราไปไลฟ์มันดูอึมครึมมันดูแบบเหมือนที่เราคุ้นเคยไหม
หนิงขออนุญาตว่าถ้าเรื่องบ้านท้ายซอยอ่ะรอให้บ้านท้ายซอยมาตอบได้ไหมอ่ะ
ไม่แต่เราไปร่วมไลฟ์กับเขาบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง
มวลรวม
ถ้าสำหรับหนิงหนิงถ้าสำหรับหนิงหนิงไม่รู้สึกความอึมครึม
อืมอืม
เพราะหนิงอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้ว
คุณเคยยังไง
บรรยากาศแบบนี้อยู่แล้ว
คุณเคยยังไงอธิบาย
มันเป็นปกติเหรอครับพี่หนิง
บ้านท้ายซอยเป็นไง
ชิน
คือ
ชิน
คุ้นชินคุ้นเคย
สำหรับหนิงหนิงไม่ได้รู้สึกถึงความอึมครึมหนิงรู้สึกถึงหนิงขำตัวหนิงเองหนิงขำแล้วหนิงก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็ดีแหละอะไรเงี้ยสำหรับหนิงนะ
มันแตกต่างจากก่อนที่มัน
เป็นข่าว
แถลงการนั้นออกมาไหม
สำหรับหนิงหนิงบอกเลยว่าใครรู้สึกไงไม่รู้แต่หนิงรู้สึกว่าทุกอย่างมัน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมมันไม่ได้มีอะไรอะค่ะ
ถามตรงๆเลยมันมาคุไหมครับ
พี่ตีโดยรายพี่ตีโดยราย
บรรยากาศ
ไม่มันมา
ละเอียด
บรรยากาศ
คุไหม
อะ
แม่บรรยากาศ
บรรยากาศ
รอบ้านท้ายซอยมาคุยเองไหมแต่สำหรับหนิงหนิงไม่รู้สึกอะไรจริงๆเพราะว่าหนิงอย่างที่บอกว่าหนิงเองหนิงคุ้นชินอยู่แล้วหนิงคุ้นชินอยู่แล้วแล้วคือหนิงไปหนิงก็ไปแวบๆไลฟ์เสร็จแล้วถึงเวลาหนิงก็ไปโกยของบ้านเขาที่มีอาหารกลับมากินบ้านตัวเอง
หลายคนอยากรู้ว่าแบบพี่ย่าเป็นยังไงบ้างนะตอน
เพราะเราในฐานะเพื่อนบ้านและเพื่อนสาวเขา
เออ
คู่
กูจีนกูจีนเพราะถ้าเขา
จิ้น คู่จิ้นมันดีฟ
ก็วันนี้ก็จริงๆวันนี้ก็ดีเนาะหนิงก็จะได้เปิดตัวไปเลยไง
เอ๊
จบ
โดนนะ
ตอบอย่างนี้แล้วกันเราสวิตช์เรื่องไปเลยแล้วกันได้ป่ะคะก็จะได้เปิดตัวไปเลยไง
โดนด่านะ
ไม่กลัวพี่เป๊กด่าเหรอ
ขนาดยังไม่มีแถลงการก็ยังด่าเราแล้ว
เออเห็นพี่ย่าบอกพอพี่ย่าบอกโสดพี่เป๊กด่ากลางไลฟ์เลยนะพี่หนิง
หนิงไม่เห็นกลัวเลยอะ
โอ้
เห็นไหมทุกคนค่ะทุกคนขอให้เข้าใจว่านี่หนิงกำลังเปลี่ยนเรื่องอยู่นะคะ
ยอดชายอำนาจ
ทุกคนค่ะขอให้เข้าใจว่าหนิงกำลังเปลี่ยนเรื่องอยู่นะคะ
ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนบ้านกับเพื่อนสาวเราเป็นคู่จิ้นเขาเราความรู้สึกพี่ย่าเป็นไงเราเป็นห่วงไหมเพราะว่าเหมือนพี่ย่าเขาจริงจังมากกว่าทุกปี
เออใช่แม่มันจริงจังกว่าเดิม
สำหรับหนิงก็หนิงสำหรับหนิงอ่ะหนิงเองหนิงว่าหนิงตื่นตระหนกในการที่หนิงเป็นห่วงเขาไปเองมากกว่าที่จะพยายามถามว่าพี่วันนี้เป็นยังไงพี่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขา
อืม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  อืม
ปกติมากๆไม่หนิงไม่ได้รู้สึกถึงความอ่อนแอหรือไม่ได้รู้สึกถึงความแบบอะไรที่ผิดปกติหนิงเองหนิงอาจจะหนิงยังถามว่าเนี่ยหนิงถามมากเกินไปหรือเปล่า
ปกติ อืม เออ
อย่างนั้นมากกว่า
ซึ่งหลายคนบอกว่าครั้งนี้ดูแบบดู
แต่ด้วยเหมือนโพสต์พี่หนิงแล้ว
ดูหนักกว่าเดิม
จริงจังดูหนักกว่าทุกครั้ง
ดูแบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
พี่หนิงคิดอย่างนั้นไหมครับ
ส่วนตัวพี่หนิงรู้สึกแบบนั้นไหม
สำหรับหนิงก็อย่างที่บอกไงหนิงอาจจะคิดมากไปเอง สำหรับหนิงเองอ่ะหนิงบอกว่าส่วนตัวหนิงเองหนิงอาจจะคิดมากไปเองแล้วถามเยอะไปเองจนหนิงยังถามว่าหนิงถามจนน่ารำคาญไปหรือเปล่าเพราะว่าบางทีอ่ะเราอาจจะคิดว่าเขาคิดมากแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถเอาความคิดเราไปแทนเขาเพราะหนิงบอกเลยว่าหนิงก็ยังเห็นเขา
อืม
ปกติอยู่
อ่า
พี่หนิงห่วงใครมากกว่ากันพี่สาวหรือพี่ชายในเหตุการณ์นี้
แหม
ในฐานะเพื่อนบ้าน
อันนี้มัน
ในเพื่อนบ้านในฐานะน้อง
อันนี้เป็นคำเดี๋ยวนะ
ในฐานะน้อง
อันนี้เป็นคำถามที่แบบว่า
เซนซิทีฟเหรอ
ไม่ใช่ดิพวกเราเป็นผู้หญิงอ่ะเราก็ต้องยืนข้าง
เพื่อนหญิงพลังหญิง
ผู้หญิงใช่ป่ะ
เออ
เราก็ต้องยืนข้างผู้หญิงส
เอิอ
ใช่ไหมคะ
แล้วพอวันนั้นเราหลังจากที่แถลงการมาเราไปบ้านเขาเราเห็นยังไงว่าเขาเป็นเพื่อนกันแล้วเรารู้สึกยังไงมันรู้สึก
พี่ตี
ไม่ มันจอยๆไหมหรือว่ามันยังไงบรรยากาศมันดูแบบ เออบรรยากาศมันดูแบบ
เชื่อบอกว่ามันคือสำหรับหนิงไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นอาจจะรู้สึกประหลาดเนี่ยแต่สำหรับหนิงอ่ะคือเขาเป็นคนที่ไม่ได้สวีทกันอยู่แล้วไงหนิงก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรถึงความแบบ
มันไม่อะไรผิดแปลก
ถึงไม่ได้รู้สึกถึงความแปลก
กาวใจมั้ยกาวใจมั้ย
เดี๋ยวดิ
ไม่กล้า
ทุกคนช่วยหนิงด้วย
ช่วย
เอาอย่างนี้ว่ะถ้าไม่กาวใจหนิงก็ได้ไง
อ่
เปลี่ยนเรื่องเลยป่ะ
พูดนะผมด้วยอีกนะ
มันหนักกว่าหลายปีก่อนไหมแม่เพราะว่าพี่ย่าก็บอกว่ารอบเนี้ย10
มี
ล้านจะไม่กลับไป
อ๋อ ถ้าเป็นหนิงเหรอถ้าเป็นหนิงคือถ้าเรื่องมันผ่านไปเมื่อครั้งนู้น10นี่มันปีพศอะไรแล้วอ่ะ2025แล้วอ่ะ
มีอะไร
มูลค่ามันต้องเพิ่มใช่ไหม
ไม่รู้
มีอะไรอยากบอกพี่ชายเราไหมคะ
อุ้ยไม่รู้ ไม่ได้กลัวแต่ไม่รู้
อ่ะสุดท้ายแล้วเรื่องลูกเราได้1 ล้านบาทจากพี่เมย์เป็นยังไงบ้างอยากให้แม่ไหมคะ
ให้
เป็นยังไงบ้างพอพี่เมย์เขาให้นิดนึง
คือจริงๆหนิงต้องบอกอย่างนี้ว่า หนิงจะไม่เอาเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะหนิงรู้เลยว่าเจตนาคือเมย์มันอยากให้หนิง หนิงรู้เลยว่าเมย์อยากให้หนิงที่หนิงบอกว่า ช่วยกันทำงานกันใช่ป่ะนึกออกไหมแต่ว่าแล้วเมย์ก็เห็นความตั้งใจของนิรินทร์เมย์ก็เลยบอกว่าหนิงจำไว้นะว่าลูกอ่ะควรจะได้รับอะไรตอบแทนแบบนี้บ้างเพื่อให้เขาอ่ะได้มีกำลังใจในการที่เขาจะทำอนาคตนั่นคือสิ่งที่เมย์คิดเรานิรินทร์เองอ่ะต้องบอกเลยว่าวันนี้เขาคือความภาคภูมิใจของหนิงมากๆหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์น้องรู้และน้องเข้าใจว่าแม่กำลังลำบากยังไงเศรษฐกิจแบบนี้แม่ทำงานคนเดียวยังไงอะไรที่เขาช่วยได้อะเขาพยายามจะช่วยทุกเรื่องจริงๆแล้วก็พยายามจะแบบเป็นเด็กดีพยายามจะตั้งใจเรียนพยายามจะแบบมีความสุขในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมย์บอกว่าเธออ่ะผิดเธอไม่เคยให้รางวัลลูกเลยงั้นฉันขอเป็นคนแบบเอารางวัลนี้ให้เขาเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันมีค่าแล้วเขาจะได้ตั้งใจทำสิ่งนี้ต่อไปสุดท้ายอ่ะฉันทำอย่างเงี้ยเพราะว่าฉันรักเธอเพราะถ้าลูกเธอดีอ่ะเธอก็จะมีความสุข
อ่า
คือเรื่องราวมันฟังแล้วมันน้ำตาแตกมากแต่มันก็จะมีอะไรดราม่าแบบตามสไตล์บางคนที่มาบอกว่าไปบริจาคหรือเปล่าดีหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าแต่หนิงก็ชี้แจงไปหมดแล้วค่ะ
ค่ะโอเคโอเคนะโอเคขอบคุณค่ะพี่หนิง
ขอบคุณค่ะ
รอดแล้ว
พี่ตีใจดี
สมการรอคอย
รอดแล้ว
สมการรอคอย
พี่จอยพี่จอย